เป็นเกวียนเก่าครับพี่น้อง เกวียนเก่าที่มาจอดอยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ เอามาตั้งโชว์ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ บริษัทนั้นบริษัทนี้เขาบริจาคมานะครับ เป็นของเก่าของโบราณครับ ว่าหั้นย่างอยู่ข้างในพุ้นครับ เลยเหลียวเห็น <laughs> เหลียวเห็นแล้วก็เลยออกมาครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับ สมัยเก่าครับ สังเกตได้ว่ามีเจาะใส่สลัก ใส่สลัก เจาะหยัง ใส่สายคล้อง คองัวนี่ล่ะมั้ง นะครับ แบบมีหลังคาก็มีครับ แบบมีหลังคากันร้อน หลังคาก็เป็นแบบ เอาไม้สานครับ เอาไม้ไผ่มาสานใส่กันครับ หลังคาไม้ไผ่สานใส่กัน โอ้ สุดยอดของความพยายามของคนสมัยก่อนเนาะครับ ข้างในเป็นจากครับ จากหรือใบมะพร้าวนี่ล่ะ บ่ค่อยรู้จักนะ เบิ่งลวดลายการสานของคนสมัยนั้นครับ อันนี้น่าจะเป็นหวายมามัดครับ หวายมามัด สวยงามครับ อันนี้แบบมีหลังคาได้ เป็นเกวียนแบบมีหลังคา อันนี้แบบบ่มีหลังคาครับ อันยางนี่เป็นสมัยใหม่แล้วครับ อันเพิ่นก็สิเอามาหุ้มไว้เนาะ สมัยก่อนบ่มี น่าสิบ่มียางครับ ความคิดของคนสมัยนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสลัก น่าจะเป็นสลักไม้หรือเหล็ก น่าจะเป็นไม้ล่ะ สวยครับ อันนี้ล้อบ่เกี่ยวเด้อ บ่แม่นสมัยก่อนเด้อ ล้อสมัยใหม่ หม่องนี้ก็เป็นสมัยใหม่ละ อันนั้นงาม อันนั้นเฮ็ดโค้งเลย เฮ็ดเป็นแบบโค้งเลยครับ จอดที่นี่แหละนะครับ ของหั้นย่างอยู่ข้างในพุ้น งวกมาเห็นพอดี เลยย่างอ้อมมาเนาะ โอ้ สุดยอดครับ ตัวนี้น่าสิกันความร้อนได้ดีนะ เพิ่นเอาจากมางุ้ม แล้วก็สานหุ้มอีกเทื่อหนึ่ง สานแนวหุ้มอีกเทื่อหนึ่ง